ผมรับซื้อตั้งแต่หลักสิบยันหลักล้านนะพี่รับเช่าทุกแบบทุกสไตล์นะครับ สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องการรับเช่าพระของผมนะครับใครที่เป็น FC ผมอยู่แล้วหรือเคยซื้อขายพระกับผมอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้นะว่าผมซื้อพระอะไรประมาณไหนแต่ถ้าใครยังไม่รู้จักผมนะครับหรือไม่เคยขายพระผมเลยผมจะอธิบายให้เข้าใจในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับพี่ขั้นตอนแรกคือถ้าจะขายพระผมพี่รวบรวมพระทั้งหมดนะครับที่มีถ่ายเป็นภาพรวมมานะครับแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยันได้หมดทุกแบบนะครับผมรับซื้อตั้งแต่หลักสิบยันหลักล้านนะพี่รับเช่าทุกแบบทุกสไตล์นะครับพระย่อยที่ไม่มีราคาคือพระแท้ที่ไม่มีราคาหรือพระเก๊เนี่ยต้องมีเยอะๆตีเหมาให้แต่ถ้าอันไหนมันมีราคามากกว่าสามร้อยบาทขึ้นไปผมจะรับเช่าให้เป็นองค์คัดแยกรวมๆกันสามร้อย เจ็ดร้อย พัน สี่พัน ห้าพัน หมื่นแสนอะไรรวมๆกันเนี่ยมันอาจจะได้เป็นล้านเนี่ยคือมีเยอะแต่เป็นพระแท้แต่พระย่อยแต่มีพระหลักร้อยเยอะเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นสไตล์นี้พี่อันนี้จะเป็นอ่าสไตล์พระบูชานะครับผมก็รับเช่าทุกแบบมีเก๊ปนแท้อย่างนี้ก็ตีรวมเหมาเหมามามีโต๊ะหมู่มาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เช่าแยกมาให้นะครับในสไตล์อย่างนี้ก็จะเป็นทุกแบบทุกสไตล์นะพี่อย่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็นพวกพระย่อยนะครับพระแท้ที่ไม่ค่อยมีราคาหรือพระเก๊ปนนี้ผมก็ตีเหมามาให้คือบางอย่างขายไม่ได้ผมก็อาจจะช่วยเช่ามานะบางคนมาไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับกุมารนะพี่ต้องเป็นเนื้อดินอย่างเงี้ยนะครับเนื้อปูนเนื้อดินนะครับอ่าแบบนี้ใครมีนะพี่ลองดูค้นหาตามบ้านดูนะครับพี่ถ่ายรูปส่งมาก่อนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่ารุ่นไหนอะไรยังไงนะครับบางอย่างเนี่ยสตาร์ทตั้งแต่หลักหลายๆร้อยบาทหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักหลายๆแสนบาทใครมีผมยินดีรับเช่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ารุ่นไหนหลวงพ่ออะไรรับเช่าเท่าไหร่ใครมีนะกุมารนางกวักนะพี่อย่าเอาไปทิ้งหรืออย่าเอาไปให้ใครนะครับมีเจ้าหนึ่งเอามาขายผมได้ไปเท่าไหร่ห้าหมื่นกว่าบาทองค์เดียวนะเป็นนางกวักแต่มีทั้งหมดหกองค์เอาไปแจกลูกน้องหมดเลยนะครับเสียดายมากหมดนั่นน่าจะได้เป็นล้านนะถ้าแท้ทั้งหมดนะที่จากฟังจากเขาพูดนะครับผมเสียดายมากเลย ใครมีนะนางกวักกุมารนะถ้าเป็นปูนกับเนื้อดินนะพี่พี่ดูดีๆไม่ใช่เป็นเรซินหรืออะไรนะครับถ้าเป็นเรซินอย่างเงี้ยผมไม่รับนะถ้าเป็นปูนเนื้อดินอย่างเงี้ยผมรับนะส่งรูปมาก่อนก็อย่างเงี้ยผมรับเช่าทุกแบบนะครับก็ว่านี่เป็นอย่างนี้ก็จะเป็นพวกสไตล์พระเหรียญพระผงนะครับพระบูชาเคยเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นพระเหรียญพระผงก็สไตล์เงี้ยผมรับเช่าทุกวันนะพี่ว่าบางคนมาขายที่ร้านก็เยอะมากนะครับถ้าเป็นกรณีวิ่งมาหาที่ร้านเนี่ยผมก็ไม่รู้เลยวันหนึ่งจะมาหากี่เจ้าก็ผมก็เปิด walk in เข้ามาที่ร้านผมได้ทั้งวันผมร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนทุกๆวันนะพี่ยกเว้นวันไหนผมไปซื้อพระต่างจังหวัดเนี่ยผมก็จะแจ้งให้ทราบว่าผมไม่อยู่ร้านนะครับมาซื้อพระจังหวัดนี้ใครอยู่พื้นที่ละแวกใกล้เคียงก็โทรเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเช่าอย่างเงี้ยผมจะโพสต์เปิดร้านทุกเที่ยงอะว่าวันนี้เปิดร้านนะครับใครอยากจะปล่อยพระเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยู่ไกลไม่สะดวกมาจริงไม่มีเวลาจริงแล้วพระมีไม่เยอะมากหน้าพระมีอาจจะแสนสองแสนหรือสี่ห้าพันหลักร้อยผมก็รับเช่าพี่ส่งพระมานะครับเคอรี่ไปรษณีย์หรือแฟลชหรือขนส่งไหนก็ได้ที่อยากจะขายผมส่งเข้ามาได้เลยพี่แล้วก็วันวันผมจะแกะช่วงประมาณหกโมงสองทุ่มเนี่ยผมจะแกะเวทนี้นะครับ จะกี่กล่องแล้วแล้วแต่คือวันวันหนึ่งผมแกะอยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ กล่อง ยี่สิบ กล่อง สิบ กล่อง เจ็ด กล่อง แปด กล่องผมแกะทุกวันนะครับแล้วก็ walk in เข้ามาที่ร้านแต่ถ้าผมจะไปเนี่ยคือหน้าพระพี่ต้องเยอะๆแบบเยอะๆเลยครับหรือไม่เยอะมากก็ได้แต่ หย่อมหนึ่งก็ได้แต่ว่าดูแล้วได้เสียหลักแสนบาทขึ้นไปเนี่ย พี่อยู่ที่ไหนผมไปแน่นอนถ้าดูแล้วได้เสียต้องคุยกันก่อนว่าคร่าวๆราคาพอเข้าใจกันได้ยอมรับสภาพความเป็นจริงได้เพราะผมรับเช่าพระในราคาปัจจุบันนะครับผมอธิบายให้ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากจะปล่อยพระนะครับถ้าอยากจะมาหาผมนะร้านผมเนี่ยตั้งอยู่หมู่บ้านอิตตินี่พาร์คห้านะครับเส้นสามสามสองแยกเจนะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมใครที่เคยมาแล้วก็แนะนำมาได้หรือถ้าใครไม่มีพระเป็นของตัวเองนะครับแต่มีพวกมีพี่มีน้องมีพี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ยมีพระอยากจะปล่อยแล้วแนะนำมาขายผมผมให้บ้านละเอางี้หนึ่งแสนเนี่ยซื้อหนึ่งแสนบาทขึ้นไปผมให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือค่านำพาหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ขอดูหน้าพระเป็นหลักนะครับผม เบอร์โทรการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ โอ ที สามแปดหกห้า นะครับผมใครที่อยากจะขายพระผมก็ยินดีนะครับผมเข้ามาผมได้เลยนะพี่ก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบว่าคอยกดไลค์กดแชร์กดสนับสนุนผมนะครับผมก็มีช่องทางการติดต่อสามช่องทางนะครับก็มี YouTube TikTok นะครับแล้วก็เพจนะครับเพจพระบ้านทั่วไทย YouTube โอสตีฟ FC นะครับ TikTok ก็พระบ้านทั่วไทย FC นะครับผมก็เข้าไปดูติดตามได้นะพี่อยากจะปล่อยพระหรืออยากจะเรียนรู้พระผมก็จะมีจะปล่อยคลิปบอกนะครับว่าพระองค์ไหนเล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะพยายามปล่อยคลิปไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลานะ แล้วใครที่อยากจะซื้อพระผมนะครับแล้วมาถามผมไม่มีเวลาผมอาจจะไลฟ์สดนะครับผ่านเพจนะผมไลฟ์ไปแค่สองครั้งเองนะครับก็ขายหมดทุกรายการเลยนะครับก็พยายามจะหาเวลามาไลฟ์สดแบ่งปันพระย่อยพระที่แบบว่าพอไปทำกำไรได้ผมก็จะมาไลฟ์ให้ถ้ามีเวลานะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คร่าวๆนะครับใครที่อยากจะปล่อยพระผมยินดีรับเช่าเสมอนะครับผมสวัสดีครับ